SPRC รายงานการปฏิบัติงานด้าน CSR และสิ่งแวดล้อม วันที่ 20 เมษายน 2565 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ประชุมหารือร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหารของภาคการมีส่วนร่วมในกิจกรรมวิ่งการกุศล SPRC ร่วมกับอบจ. SPRC Run for You and See รวมถึงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดังกล่าวณบ้านอาจารย์บัญชา กิจกรรม SPRC Run for You and See เปิดรับสมัคร 12 เมษายน 2565 เวลา 12 นาฬิกา ปิดรับสมัครวันที่ 30 เมษายน 2565 เวลา 23 นาฬิกา 59 นาที หรือปิดรับสมัครทันทีเมื่อผู้สมัครสมัครครบเต็มจำนวน รายได้จากการรับสมัครทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ จะนำไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลจังหวัดระยอง SPRC จะจัดโครงการอบรม Youth Blogger รุ่น YB Special โดยรุ่นแรกจะจัดให้แก่ 2 โรงเรียนคือโรงเรียนมาบตาพุดพันธ์วิทยาคาร และโรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำระยอง โรงเรียนละ 25 คนรวม 50 คน จะดำเนินการอบรมเป็นเวลา 2 วัน วันที่ 25-26 เมษายน 2565 ณ โรงแรมระยองบีช หาดแม่ลำพึง จังหวัดระยอง สถานที่จะลงพื้นที่ชุมชนประมงหาดแม่ลำพึง และชุมชนประมงเนินค้อ ความคืบหน้าด้านการจ่ายเงินชดเชยให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบ SPRC ขอยืนยันว่ายังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน อย่างต่อเนื่องเป็นธรรมโปร่งใส สมเหตุสมผลและรวดเร็ว บริษัทจ่ายเงินช่วยเหลือส่วนที่เหลือเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป เตรียมการจ่ายเงินช่วยเหลือสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ วันที่ 28 เมษายน ช่วงเช้าณอบต.ตะพงจำนวน 300 ราย วันที่ 29 เมษายน ณ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเพจำนวน 600 ราย สรุปยอดการจ่ายเงินช่วยเหลือณวันที่ 20 เมษายน 2565 แยกเป็นกลุ่มดังนี้ ประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์จำนวน 2,663 ลำ เป็นเงิน 119.67 ล้านบาท อาชีพอื่นๆ 2,892 ราย เป็นเงิน 42.58 ล้านบาท โรงแรมท่องเที่ยวร้านอาหาร 85 ราย เป็นเงิน 17.3 ล้านบาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 179.5 ล้านบาท สำหรับความคืบหน้าและแผนการดำเนินการด้านฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม บริษัทเริ่มดำเนินการโครงการเปลี่ยนแปลงของปริมาณสารไฮโดรคาร์บอนในน้ำ ดินตะกอนและสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งจังหวัดระยอง โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 เมษายน 2565 รวมทั้งสิ้น 34 สถานี สรุปผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำทะเล วันที่ 15 เมษายน 2565 ได้มีการตรวจสอบค่าปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนทั้งหมด TPH เพิ่มเติม 4 สถานีบริเวณหาดแม่ลำพึง มีค่าอยู่ในช่วง ND น้อยกว่า 0.25 ถึง 0.45 ไมโครกรัมต่อลิตร พบว่ามีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน 1 ไมโครกรัมต่อลิตรทุกสถานี หมายเหตุค่ามาตรฐานตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เรื่องกำหนดมาตรฐานคุณภาพน้ำ พ.ศ. 2564 ประเภทที่ 4 เพื่อการนันทนาการ รายงานโดย SPRC